ช่วงเดือนเมษายนเนี่ยเป็นช่วงเริ่มปีงบประมาณใหม่ แล้วก็ปีการศึกษาใหม่ด้วย หลายๆคนในญี่ปุ่นก็จะเริ่มต้นชีวิตใหม่กันครับ ที่ฟาร์มแห่งหนึ่งก็มีการจัดพิธีรับพนักงานใหม่แบบน่ารักน่ารักด้วย เป็นยังไงมาดูกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ ช่วงนี้กำลังเริ่มปีงบประมาณใหม่ที่ญี่ปุ่นเลย พร้อมกับดอกซากุระที่กำลังบาน แล้วผมก็ไปเจอข่าวหนึ่งเกี่ยวกับพิธีเข้าบริษัทแบบน่ารักน่ารัก ก็เลยหยิบมาแปลให้ฟังกันในวันนี้ครับ ที่มาของข่าวนี้ก็มาจาก เอ็น เอช เค News Web Easy ครับ อ่า เรามาดูหัวข้อข่าวกันก่อน หัวข้อข่าวนี้ชื่อว่า牧場の入社式で新しい社員が羊の毛を切るแปลว่ามีการให้พนักงานใหม่ตัดขนแกะในพิธีเข้าบริษัทฟาร์มปศุสัตว์ ก็คือเป็นพิธีเข้าบริษัทโดยการให้ตัดขนแกะเพื่อต้อนรับพนักงานนั่นเองครับ ในนี้มีคำว่าอะไรบ้าง มีคำว่าบกุโจ บกุโจ แปลว่าฟาร์มปศุสัตว์ครับ ในที่นี้เขาใช้ว่าบกุโจโนนิวชาชิกิ บกุโจโนนิวชาชิกิ พิธีเข้าบริษัทของฟาร์มปศุสัตว์ อ่า แล้วก็มีคำว่านิวชาชิกิมาด้วย นิวชาชิกิ ก็คือพิธีเข้าบริษัทครับ ถ้าดูคันจิก็จะเป็นตัวเข้าบริษัท แล้วก็พิธี แต่ว่าเราจะแปลจากหลังมาหน้าก็คือพิธีเข้าบริษัทแทนครับ แล้วก็มีคำว่า ฮิซึจิโนเกะ ฮิซึจิโนเกะ คำว่าฮิซึจิแปลว่าแกะ แล้วก็เคเนี่ยแปลว่าคนนั่นเองครับ ฮิซึจิโนเกะก็คือขนแกะครับ ในนี้เขาทำอะไรเขาฮิซึจิโนเกะโนคิรุ ฮิซึจิโนเกะโอคิรุก็คือตัดขนแกะนั่นเองครับ มาดูเนื้อข่าวกันครับ 静岡県富士宮市にある牧場で新しい社員を迎える入社式がありましたแปลว่า ณ ฟาร์มแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ที่เมืองฟูจิโนมิยะ จังหวัดชิซุโอกะ มีพิธีเข้าบริษัทเพื่อต้อนรับพนักงานใหม่ คำว่า 社員を迎える社員を迎えるแปลว่าต้อนรับพนักงานใหม่ครับ 社員แปลว่าพนักงาน แล้วก็ในเขาเขาจะใช้อาตาราชิชาอินก็คือพนักงานใหม่ แล้วก็คำว่ามุกาเอรุ มุกาเอรุแปลว่าต้อนรับ หรือถ้าเราใช้กับเวลาเราไปสนามบิน อย่างเช่นโทโมดาจิโอมุกาเอรุอันนี้จะหมายถึงไปรับเพื่อนที่สนามบินครับ ก็เหมือนเป็นการต้อนรับกลับมาสู่ที่ของเรานั่นเองครับ ประโยคต่อไป入社式で新しい社員はちにんは大きなハサミを使って羊の毛を切りましたแปลว่าในพิธีนี้พนักงานแปดคนใช้กรรไกรขนาดใหญ่ตัดขนแกะโอกินะฮาซามิก็คือกรรไกรอันใหญ่อ่าอันนี้ใช้โอกินะอันนี้ก็แปลว่าใหญ่เหมือนกันแต่เป็น adjective นะนะครับโอกินะฮาซามิโอสกัตเตะใช้กรรไกรฮิซึจิโนเคโอคิริมาชิตะตัดขนแกะครับ切った羊の毛はにキログラムぐらいになりましたแปลว่าขนแกะที่ตัดได้มีน้ำหนักประมาณสองกิโลกรัมโหก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยสองกิโลแปดคนตัดออกมาได้สองกิโลประมาณนี้เลยอ่ามาดูท่อนต่อไปกันนะครับこの牧場では学生から一皮むけて立派な社員になってほしいと願って毎年このような入社式を行っていますแปลว่าฟาร์มแห่งนี้เนี่ยปรารถนาให้นักเรียนเติบโตจากประสบการณ์ต่างๆเป็นพนักงานที่ยอดเยี่ยมจึงมีการจัดพิธีเข้าบริษัทเช่นนี้ทุกปีมีคำว่าอะไรบ้างเรามาดูกันที่บริษัทแห่งนี้เนี่ยเขาปรารถนาให้คนที่เป็นนักเรียนเนี่ยได้ฮิโตคาวะโอมุเกเตะฮิโตคาวะโอมุเกเตะเป็นสำนวนครับแปลว่าเติบโตจากประสบการณ์ต่างๆเหมือนกับค่อยๆลอกผิวหนังไปทีละนิดทีละนิด <laughs> จนแบบได้เป็นเนื้อแท้ออกมาประมาณนี้แล้วก็ริปปะริปปะในนี้ใช้ริปปะนะริปปะนะก็คือยอดเยี่ยมครับคำว่าริปปะนะเป็นคำคุณศัพท์นะหรือว่า adjective นะมักจะใช้กับการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีครับอย่างเช่นริปปะนะโคโดโมะก็คือเด็กที่เติบโตมาได้อย่างยอดเยี่ยมก็คือเป็นเด็กดีแต่จะหมายถึงว่าเฮ้ยเขาเติบโตมาได้อย่างดีเลยนะหรือในที่นี้เขาใช้ริปปะนะชาอินริปปะนะชาอินก็คือพนักงานที่ยอดเยี่ยมแปลว่าบริษัทเนี่ยได้เคี่ยวเข็นฝึกฝนพนักงานจนกลายเป็นพนักงานที่ยอดเยี่ยมหรือว่าริปปะนะชาอินนั่นนะครับคำนี้เป็นคำที่ดีอยากให้ลองใช้บ่อยๆเลยมีคำว่าโอโกนาอุโอโกนาอุแปลว่าจัดพิธีครับโอโกนาอุมักจะใช้กับชิกิต่างๆอย่างเช่นในตอนนี้นิวชาชิกิโอโอโกนาเตอิมัสนิวชาชิกิโอโอโกนาเตอิมัสก็คือจัดพิธีเข้าบริษัทครับ ประโยคต่อไป 人皮をむけるはいろいろな経験をして成長するという意味です。แปลว่าคำว่าฮิโตกาวะมุเกรุแปลว่า เก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่างๆแล้วก็เติบโตขึ้นครับอาจจะผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านเรื่องแย่ๆผ่านเรื่องดีๆแล้วก็กลายเป็นบุคคลที่มีประสบการณ์เติบโตในทางจิตใจและก็ทางความสามารถมากขึ้น นี่คือความหมายของ ฮิโตกาวะมุเกรุครับ แล้วในประโยคนี้มีคำว่าอะไรอีก มีคำว่าอิโรอิโรนะ อิโรอิโรนะ อันนี้ลงท้ายด้วยนะก็แน่นอนว่าเป็น adjective นะหรือว่าคำคุณศัพท์นะอีกเช่นเคย อิโรอิโรนะแปลว่าต่างๆนานาครับ มักจะใช้กับสิ่งต่างๆมากมายใช้บ่อยๆก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวจะติดปากว่าอิโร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 ไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็ใช้แต่พอดีแล้วกันนะคำว่าอิโรอิโรนะ แล้วก็มีคำว่าเคเกง เคเกงแปลว่าประสบการณ์ครับในที่นี้เขาใช้ว่าอิโรอิโรนะเคเกงก็คือประสบการณ์ต่างๆนั่นเอง อิโรอิโรนะเคเกงโวชิเตะ ผ่านประสบการณ์ต่างๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่างๆแล้วก็เซโจซึรุ เซโจซึรุ เซโจซึรุแปลว่าเติบโตขึ้นมาครับ ผ่านประสบการณ์ต่างๆแล้วก็เติบโตขึ้นมาเป็นพนักงานที่ยอดเยี่ยมริปปะนะชะอินนั่นเอง แล้วก็มีคอมเมนต์จากพนักงานเล่าให้ฟังว่าดังนี้ครับ新しい社員は緊張しましたが、羊が動かないで我慢していたので、急いで毛を切りました。動物といい関係を作ることができるように頑張ります。と話しています。แปลว่าพนักงานใหม่กล่าวว่า ตื่นเต้นครับแต่ว่าแกะอยู่นิ่งๆแล้วอดทนมากผมก็เลยรีบตัดขนครับ ผมจะพยายามสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับสัตว์ให้ได้ครับ ก็ถือว่าเป็นการพูดคอมเมนต์ที่แสดงความอะไรนะภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่า อาซุย เนซึการุแปลว่าแบบมีความร้อนแรงนะเนี่ยประมาณนี้ ก็เป็นแนวญี่ปุ่นว่าแบบเออจะพยายามให้ดีครับอย่างนี้อันนี้เขาก็บอกว่าจะพยายามสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับสัตว์ให้ได้ครับ แล้วในประโยคนี้มีคำว่าอะไรบ้างเรามาดูกันครับมีคำที่มีประโยชน์มากมายเลยเริ่มจากคำแรกเขาพูดว่าคินโจชิมาชิตะกะ คินโจชิมาชิตะกะ คินโจชิมาชิตะก็คือตื่นเต้นมาจากคำว่าคินโจซึรุนั่นเองครับคำนี้ใช้บ่อยมากแล้วก็มักจะได้ยินบ่อยมากคือทุกคนก็คาดว่าคงจะตื่นเต้นนะเวลาต้องทำอะไรต่อหน้าคนอื่นหรือว่าทำอะไรที่ จะได้รับการประเมินอย่างนี้ก็จะรู้สึกเอ้ยตื่นเต้นจังเลย เวลาผมดูในวิดีโอใน YouTube ของ The First Take ที่เขาจะแบบ อัดวิดีโอศิลปินให้ร้องเพลงได้แค่รอบเดียว เขาก็จะคินโจซึรุนี่ <laughs> ตื่นเต้นนะเนี่ยประมาณนี้ก็เป็นคำที่ใช้บ่อยครับคินโจซึรุถ้าตื่นเต้นก็คินโจซึรุคินโจชิมัสประมาณนี้ครับ ต่อไปเขาบอกว่า羊が動かないで我慢していた。羊が動かないで我慢していたก็คือแกะนั้น動かないไม่เคลื่อนไหว我慢していたและอดทน คำว่า我慢していたก็มาจากคำว่า我慢するแปลว่าอดทนครับ อดทนไม่ว่าจะกับเรื่องแย่ๆแค่ไหนก็我慢するอดทนเอาไว้เออ คำนี้ก็ ถ้าต้องเจอเรื่องแย่ๆก็我慢しましょうอดทนกันครับ หรือถ้าต้องทำงานที่ยังไม่ค่อยชอบและยังไม่ได้หางานใหม่ยังรู้สึกว่าไปไม่ได้ก็กามังชิมาโชอดทนกันครับ ต่อไป พอเขาเห็นว่าแกะน้อยน้องแกะนั้นไม่เคลื่อนไหวแล้วก็อดทนแล้วเขาก็เลยอิโซยเดะเคโอคิริมาชิตะ อิโซยเดะเคโอคิริมาชิตะ รีบตัดขนครับเมื่อกี้เราเรียนไปแล้วว่าเคโอคิริมาชิตะก็คือตัดขนในนี้เขามีส่วนขยายมาก็คืออิโซยเดะ อิโซยเดะ คำว่าอิโซยเดะผันมาจากคำว่าอิโซกุ อิโซกุแปลว่ารีบเร่งครับ เขาเห็นว่าน้องแกะกำลังอดทนอยู่นะเขาก็เลยรีบเร่งตัดขนให้เลยครับ อ่าแล้วเขาบอก เป้าหมายของเขาว่า動物といい関係を作ることができるように頑張りますจะพยายามสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับสัตว์ให้ได้ครับ動物とก็คือกับสัตว์ใช่ไหมいい関係คำนี้ดีครับいい関係คำว่าいいก็คือดีขยายคำว่าคังเค คังเคแปลว่าความสัมพันธ์ครับ ความสัมพันธ์ไม่ว่าจะกับอะไรก็ตามก็ใช้คังเคไปหมดเลยถ้าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ก็คือมนุษยสัมพันธ์ก็จะใช้คำว่านินเงงคังเค นินเงงคังเค มนุษยสัมพันธ์ครับใครที่มนุษยสัมพันธ์ยังไม่ค่อยดีตอนนี้ก็ กำลังชิมาโช <laughs> อดทนกันครับ動物といい関係を作るก็คือจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับสัตว์ ことができるようにจะพยายามทำให้ได้ แล้วก็คำนี้ใช้บ่อยมากหลายคนคงเคยได้ยินแน่นอนกัมบาริมัส กัมบาริมัส แปลว่าพยายามครับกัมบาริมัสมาจากคำว่ากัมบารุ กัมบารุที่แปลว่าพยายามนั่นแหละครับ และนี่ก็คือข่าวต้อนรับพนักงานใหม่ด้วยการให้ตัดขนแกะครับ ก็เป็นพิธีต้อนรับพนักงานใหม่ที่น่ารักมาก แล้วก็ยังสื่อถึงสำนวนของเขาด้วยว่าฮิโตะกาวะมุเกรุ ผ่านเก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่างๆ แล้วก็จะเติบโตขึ้นนั่นเองครับ เอาละเรามาทบทวนคำศัพท์กันในตอนนี้ครับ บกุโจ บกุโจ ฟาร์มปศุสัตว์ นิวชาชิกิ นิวชาชิกิ พิธีเข้าบริษัท ฮิตจิโนเกะ ฮิตจิโนเกะ ขนแกะ ชายินโอมุกาเอรุ ชาอินโอมุกาเอรุ ต้อนรับพนักงานใหม่ ฮิโตกาวะมุเกรุ ฮิโตกาวะมุเกรุ เติบโตจากประสบการณ์ต่างๆ ริปปะนะ ริปปะนะ ยอดเยี่ยม อิโรอิโรนะ อิโรอิโรนะ ต่างๆ นานา เคเกง เคเกง ประสบการณ์ เซโจซึรุ เซโจซึรุ เติบโต คินโจซึรุ คินโจซึรุ ตื่นเต้น กะมังซึรุ กะมังซึรุ อดทน อิโซกุ อิโซกุ รีบเร่ง โดบุสึ โดบุสึ สัตว์ คังเค คังเค ความสัมพันธ์ กัมบารุ กัมบารุ พยายาม แล้วถ้าคุณติดตามรายการ Hi Japanese มาตั้งแต่ episode ที่หนึ่ง คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม คำและสำนวนครับ สามารถติดตามคำศัพท์ได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายได้เลยนะครับ และก็อย่าลืมติดตามรายการ Hi Japanese กับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกๆวัน ได้ทาง Spotify YouTube แล้วก็ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการ Hi Japanese ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน มาตาไอมาโช สวัสดีครับ